ก็มีท่านทั้งหลายถามอยู่เสมอว่าทำอย่างไรจึงจะระงับการฟุ้งซ่านของจิตได้ รู้สึกว่าเป็นเรื่องหนักใจอยู่มากบางราย มีหนังสือไปอ่านแล้ว มีคาเสตคือมีเครื่องบันทึกเสียงฟัง ก็ยังบอกว่าไม่สามารถจะปฏิบัติได้ อย่างนี้ผมก็จนใจเหมือนกัน ตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมเองก็ไม่สามารถจะทำใครจะให้มีจิตเป็นสมาธิได้ หรือท่านที่ไม่สามารถจะทรงจิตเป็นสมาธิได้ ถ้าเราจะพูดกันตามในหลักสูตรของพระพุทธศาสนา ก็แสดงว่าท่านพวกนี้เป็นอภัพพบุคคล เป็นบุคคลที่หาความเจริญไม่ได้อย่างหนึ่ง เป็นโมฆะบุรุษ เป็นบุคคลผู้เปล่าอย่างหนึ่ง ตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเจริญพระกรรมฐาน ผมก็ไม่เคยศึกษากับครูบาอาจารย์ไหนที่นั่งสอนอยู่ทุกวัน เป็นแต่เพียงว่าเคยรับการศึกษามาคราวหนึ่งเล็กๆน้อยๆก็พยายามทำให้ครบถ้วน ถ้าเราได้สิ่งนั้นไปยังไม่ครบถ้วนก็ไม่ไปหาครูบาอาจารย์ หรือถ้าบังเอิญสิ่งที่เราได้มามันเกิดปฏิกิริยาในเวลาปฏิบัติ เราก็ไปสอบถามท่านนี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าสำหรับที่วัดเรานี่ศึกษากันมากวันละหลายเวลา แต่ก็ยังปรากฏว่ามีบุคคลผู้บกพร่องในจริยาแม้แต่ระเบียบที่อ่านฟังกันทุกวัน ก็สักแต่ว่าฟัง คนประเภทนี้หาทางไปสวรรค์ไม่ได้ ทางที่ไปได้มีทางเดียวคืออบายภูมิ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นวิสัยของอบายภูมิเท่านั้นที่จะพึงเป็นเช่นนั้น มีการฟังพระกรรมฐานทุกวันทำไมจึงมีจิตไม่เจริญ เมื่ออารมณ์ไม่ดีก็เพราะว่า ไม่สนใจในความดี มีการเจริญพระกรรมฐานในด้านการระงับอารมณ์ก็จริงก็ฟังกันอยู่ทุกวัน ไม่น่าจะต้องมาเตือนกัน ที่ต้องเตือนกันก็รู้สึกว่า ก็จะมีพกเอาความเลวไว้มาก ไม่จะพกความดีไว้มาก เขาไม่เตือนกันบ่อยการเจริญพระกรรมฐาน เขาฟังแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ นี้สำหรับเมื่อคืนนี้ได้พูดถึงการ รวบรวมกำลังใจระงับอาการฟุ้งซ่านด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก และคำภาวนาว่าพุทโธ นี่เป็นวิธีการที่เขาปฏิบัติกันตามปกติ แล้วก็ทำกันมาได้ถึงสมาบัติ 8 ก็ได้วิธีนี้เท่านั้นที่ทำกันมา เหลือมีอีกวิธีหนึ่งถ้าปัญญาซามลงไปก็ใช้ลมเกาะให้มากขึ้น นั่นก็คือหารูปคำสักหนึ่งพวง หรือหาก้อนกรวดก้อนหินเล็กๆก็ได้ เอามาใส่ไว้ในถ้วยถ้วยหนึ่ง วางไว้ข้างหน้า ถ้าเป็นก้อนหิน รูปคำแล้วก็นำรูปคำมาถือไว้ สร้างอารมณ์ทางใจให้เกิดความห่วงให้มากขึ้นคือห่วงเฉพาะกิจ ได้แก่การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก และคำภาวนาว่าพุทโธ เพิ่มความห่วงในการชักรูปคำก็อีกห่วงหนึ่ง ให้จิตมันอยู่เฉพาะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก รู้คำภาวนาว่าพุทโธ รู้ชักรูปคำ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธชักรูปคำเป็นหนึ่งเม็ด เพื่อให้จิตมันมีงาน รูปคำมี108 เม็ดน่าจะมากกว่านั้นก็ได้น้อยกว่านั้นก็ได้ จะมากก็ตามจะน้อยก็ตาม เราจึงตั้งมโนปณิธานไว้ว่าถ้าในขณะที่ชักรูปคำไม่ครบถ้วนตามที่เรากำหนดไว้ ถ้าจิตใจเผลอจากการภาวนาเผลอจากการรู้ลมหายใจเข้าออกเผลอจากการชักรูปคำ เราจะเริ่มต้นใหม่ เพราะนี่เป็นจุดในการกระทำความดีของเรา วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง การกำหนดรู้ลมหายใจเข้านึกว่าพุทธ กำหนดรู้ลมหายใจออกนึกว่าโธ แล้วก็ชักรูปคำหนึ่งเม็ด เมื่อครบ108 เม็ดก็รู้สึกว่าจะเสียเวลาไม่กี่นาที ถ้าเราไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์จิตได้อย่างนี้ก็แสดงว่าจิตของเรามันเลวมากกว่าดี การทำได้ตามนั้นก็ยังชื่อว่ามีความดีไม่เท่าความเลว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวันหนึ่งมันมี24 ชั่วโมง เราเอาสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก รู้คำภาวนา รู้การชักรูปคำกี่นาที เสียเวลานอกจากนั้นหรือไม่นอกเหนือจากเวลาหลับ ถ้าจิตของเราไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ให้อยู่ได้กี่ชั่วโมงถือว่าชั่วโมงนั้นๆเป็นชั่วโมงในการขาดทุน นี่เป็นวิธีหนึ่ง ที่จะสามารถควบคุมกำลังใจของเราให้เป็นสมาธิ คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ เราตั้งใจว่าจะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ตั้งใจว่าเราจะภาวนาว่าพุทโธ ตั้งใจว่าเราจะดึงลูกประคำ รอบละ1 เม็ดคือพุทโธพุทแล้วก็โธแล้วสัก1 เม็ด นี่เป็นคู่ๆกันไป ที่โบราณอาจารย์ท่านนิยมใช้รูปคำความจริงพระพุทธเจ้า ไม่ได้ให้ใช้รูปคำสมัยก่อนผมก็ไม่เคยใช้รูปคำสมัยนี้ก็ไม่เคยใช้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ก็พยายามจะเอาชนะกำลังใจเป็นสำคัญ เพราะว่าตั้งเวลาไว้ถ้าเวลาเท่านี้ถ้าเราไม่สามารถจะทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้ได้เราจะยอมตายดีกว่า ท่านที่ปฏิบัติ เพื่อความดีในพระพุทธศาสนา ต้องมีคุณธรรมสี่ประการประจำใจ จะเป็นทางโลกก็ดีจะเป็นทางธรรมก็ดีเหมือนกัน แต่ว่านี่เราได้พูดกันเรื่องพระพุทธศาสนาก็เลยเอาพุทธศาสนาโดยเฉพาะ คุณธรรมประจำใจสี่อย่างท่านเรียกว่าอิทธิบาท แปลว่าคุณเครื่องยังประโยชน์ให้สำเร็จในกิจที่เราจะพึงทำทุกอย่าง ไม่ว่าของยากหรือว่าของง่ายของหนักหรือของเบาทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดี ถ้ามีอิทธิบาทสี่ประการประจำใจบุคคลผู้นั้นจะทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่าง อิทธิบาทสี่ก็คือหนึ่งฉันทะ มีความพอใจในกิจที่เราพึงจะทำ สองวิริยะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยความยาก เราจะต้องใช้อารมณ์ต่อสู้กับความเหนื่อยยากกับอุปสรรคที่พึงเกิดขึ้นไม่ท้อถอย จิตตะ สนใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากไปด้วยประการใดก็ตามทีธุระประเภทนี้เราไม่วาง ถ้าทำไม่เสร็จก็ให้มันตายไป วิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญพิจารณาเสียก่อนที่จะพึงทำ หรือใช้ปัญญาพิจารณาในกิจที่เราทำแล้วว่ามันถูกต้องมันดีไหมมันควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดี ปราณีตหรือหยาบ มีคุณธรรมในสี่ประการนี้ถ้ามีแก่บุคคลใด องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่า ผลแห่งท่านที่ท่านหลายพึงประสงค์ได้สำเร็จทุกอย่างไม่มีอะไรพลาด นี่การนี้สำหรับพวกเราที่ปฏิบัติกันมา ก็รู้สึกว่าดีกันหลายองค์ แล้วก็แย่ก็หลายคน เพราะอะไร เพราะว่าสักแต่ว่าบวช สักแต่ว่าปฏิบัติ สักแต่ว่าฟัง แต่ไม่เคยทำความดี อย่างนี้เขาบอกว่าบวชอยู่ก็เสียพระเหลืองสึกออกไปก็เปลืองพลาย เราจะมาอยู่กันทำไมในขอบเขตของศาสนาถ้าเราไม่เอาดี คำว่าศากยบุตรพุทธจิโนรส ก็แปลว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระอรหันต์องค์แรก แต่ว่ากิจประจำที่จะพึงมีเป็นของง่ายๆเราปฏิบัติกันให้ดีไม่ได้นั่นเราจะไปไหน เพราะที่สุดเราก็ไปอบายภูมิสำหรับพระนี่ไปนรกมากกว่าฆราวาส เพราะว่าเป็นปูชนียบุคคล ในตอนนี้เราจะทราบกันในด้านของวินัย ว่าพระลงนรกแบบไหนทำไมถึงจะลงง่ายกว่าชาวบ้าน นี่รายการหนึ่งสำหรับการควบคุมกำลังใจ เขาใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องช่วย นั่นก็คือสมมติว่าถ้าเรานั่งอยู่ในห้องพระ นั่งอยู่ในอุโบสถ นั่งอยู่ที่ศาลา เราก็มองภาพพระลืมตาไม่ต้องหลับตา นั่งมองภาพพระพระพุทธรูปองค์นี้ท่านสวยพระพุทธรูปองค์นั้นท่านสีแบบนั้นพระพุทธรูปองค์นี้มีลักษณะแบบนี้ จิตใจจับอยู่ที่พระพุทธรูป แต่ความจริงการลืมตาเนี่ยควบคุมกำลังใจได้ดีกว่าการหลับตา นี่เป็นนักที่ปฏิบัติฝึกกันใหม่ๆหรือว่าเราจะดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้จับจ้องอยู่ในสิ่งนั้นให้ใจมันอยู่เฉพาะสิ่งนั้น การควบคุมกำลังใจแบบนี้สามารถเอาความดีได้ง่าย หรือบางทีแล้วก็เอาน้ำใส่ขันมานั่งมองดูน้ำ มองดูเอาใจดูเฉพาะน้ำที่จับอยู่ มองดูถ้าสบายสบายดีแล้วหลับนึกหลับตานึกถึงภาพน้ำ เมื่อจิตมันเดินไปแล้วก็ลืมตาขึ้นมาดูใหม่อย่างนี้ก็ได้ สำหรับนักปฏิบัติกรรมฐานเดินธุดงค์ในป่า ส่วนใหญ่เขาจะเอาหินเอาต้นไม้เอาธารน้ำในป่าเป็นการเจริญพระกรรมฐานโดยธรรมชาติเป็นการรักษาอารมณ์ นี่เราว่ากันว่าการรักษาอารมณ์อย่างแคบๆคือให้จิตอยู่ในสภาวะที่เราต้องการ ที่เรียกว่าสมาธิ ในเนื้อแท้จริงๆเนี่ยก็ใช้ไปถึงวิปัสสนาญาณ แต่ตอนนี้เรายังไม่พูดกัน เขาทำยังไงก็นั่งดูต้นไม้ ความจริงว่าเราก็หาต้นไม้ได้ไม่ต้องไปป่าไหนไอ้ป่าลึกป่าเล็กป่าใหญ่ ป่าใกล้ป่าไกลมันมีต้นไม้ทั้งนั้น ดูต้นไม้หรือดูดอกของดอกต้นไม้ดูให้จิตมันจับอยู่ตรงนั้น จะภาวนาว่ายังไงหรือไม่ภาวนาก็ช่าง ที่จะดูใบไม้ที่มันมีความเขียวชอุ่มให้จิตมันจับอยู่ที่ความเขียว ดูต้นไม้มีกิ่งก้านสาขาสวัยให้จิตมันจับอยู่ที่นั่น บางครั้งเราก็ดูกระแสน้ำไหลจากน้ำตกที่อยู่ในป่า น้ำไหลไปแล้วก็ดูน้ำให้จิตมันอยู่ที่น้ำ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถจะควบคุมกำลังใจให้อยู่ได้การใช้วิธีอย่างนี้จะใช้มานานหรือไม่นานไม่สำคัญ ถ้ามันเมื่อยตาเมื่อยใจแล้วก็เลิก เลิกแล้วก็หาอารมณ์สงบ จับลมหายใจเข้าออกให้จิตมันเป็นสุขภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้ตามอัธยาศัย หรือว่าเราจะพิจารณาร่างกายของเรา หาตามความเป็นจริงว่าโอ๋หนอร่างกายของเรานี่มันเป็นอนิจจังนะ มันไม่เที่ยงจริงๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราเกิดมาตั้งแต่เด็กๆเมื่อต่อมาเวลานี้ก็โตเป็นพ่อคนแม่คนได้แล้ว เมื่อโตขึ้นมาแล้วเราไม่อยากแก่มันก็จะแก่ เมื่อเราไม่อยากตายมันก็จะตาย เราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราไม่ต้องการมันเลย แต่ได้ว่าเราก็ต้องพบกับมันอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เราไม่สามารถจะหนีมันได้ เพราะสภาวะเช่นนี้มันเป็นกฎธรรมดาของร่างกาย คิดอย่างนี้ก็ได้เลย ถ้าคิดอย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ก็ยังอ่อน เมื่อสภาพร่างกายเที่ยงถ้าเราไปยึดถือมันเป็นยังไงมันก็เป็นทุกข์ โลกนี้ทั้งโลกเราจะหาอะไรเป็นสุข แต่ความจริงความสุขมันมีสำหรับใจเรา นั่นก็คือใจเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาและความเป็นจริง เราไม่ฝืนอารมณ์แห่งความเป็นจริงของโลก โลกเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ โลกเป็นทุกขังถ้าเราเกาะนะถ้าเราไม่เกาะเราก็ไม่ทุกข์ ทุกข์ตรงไหนแล้วบ้านมันจะพัง เรากลัวจะไม่มีบ้านอยู่เราก็ทุกข์ แต่ว่าถ้าจิตใจที่เรายอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าสภาวะสมบัติของโลกทั้งหมดทั้งหมดนี้ไม่ว่าอะไรทั้งหมด มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเสื่อมเป็นในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นในที่สุด เรื่องของมันธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันจะพังก็เชิญมันพัง ยันมันไว้ไม่ได้ก็ให้มันพังไปก็หมดเรื่องหมดราว แม้แต่ร่างกายของเราก็จะต้องพัง ถ้าแล้วก็หนไม่คิดถึงร่างกายของเราว่าสมมติว่าร่างกายของเราจะต้องพังลงไปเวลานี้เราจะทำความรู้สึกยังไง ตอนนี้ก็ต้องหาความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่มันแก่อยู่เสมอ เห็นคนเขาฟันหักก็ต้องคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าฟันของเราจะหัก เห็นคนเขาหัวงอกหรือหัวล้านก็คิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าผมของเราไม่งอกผมก็ล้าน เห็นคนเขามี สายตาสั้นคือมันเพราะอาศัยความแก่เป็นสำคัญมองอะไรไม่ถนัด ก็คิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าสภาวะของเราจะเป็นอย่างนั้น เห็นคนเขาป่วยไข้ไม่สบายก็มีความรู้สึกนึกอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราก็ต้องป่วยไข้ไม่สบายอย่างนี้ เห็นคนเขาตายและสัตว์ตายก็จะคิดว่าชีวิตอินทรีย์ของเรามีสภาวะอย่างนี้เป็นธรรมดา อย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ทำกำลังใจว่าถ้าอาการอย่างนั้นมันปรากฏกับเราเราจะสร้างความรู้สึกแบบไหน ถ้าเราจะห้ามจะปรามมันก็ไม่ได้ก็ต้องปล่อยว่าช่างมัน มันจะเป็นอะไรก็ช่างของมัน เพราะว่าสภาวะของมันเป็นอย่างนั้น เราหาอารมณ์คิดอารมณ์คิดอย่างนี้ท่านอาจจะสงสัยว่ามันเป็นสมาธิหรือ ก็ต้องถามตัวเองดูก่อนว่าเราตั้งใจคิดอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเราตั้งใจคิดแบบนี้มันเป็นวิปัสสนาญาณสมถะวิปัสสนาในความจริงมันอยู่ด้วยกัน ไม่ได้แยกไปแยกไปไหนนี่เราพูดแยกก็แยกมาทรงเดชเพื่อความเข้าใจเท่านั้น เมื่อหากว่าสภาวะอย่างนั้นมันเกิดแล้วก็บอกช่างมัน อาการของมันเป็นอย่างนั้นห้ามปรามมันไม่ได้ ไม่อยากจะเกิดนี่ก็เกิดเกิดเพราะอาศัยความโง่เป็นปัจจัย ถ้าเราได้เกิดแล้วจะมีความแก่จะมีความป่วยไข้ไม่สบายมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ จะมีความตายมาจากไหน ก็นี่เราเกิดมาเพื่อแก่เกิดมาเพื่อป่วยป่วยเกิดมาเพื่อพลัดพรากจากของรักของชอบใจเกิดมาเพื่อตาย เมื่ออาการอย่างนี้มันมาถึง เราก็ใช้บทภาวนาพิเศษว่าช่างมัน จะเป็นอะไรก็ช่างมัน ใครเขาจะด่าเขาจะว่าเขานินทาก็ช่างมัน ใครเขาจะสรรเสริญเยินยอก็ช่างมัน ก็ว่าการด่าการว่าการนินทาการสรรเสริญไม่ได้ทำให้เราดีหรือให้เราชั่ว เราจะดีหรือเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราเอง เป็นอันว่า เรา ยอมรับนับถือกฎของธรรมดานี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ใจเราสบาย อารมณ์ของเราที่จะสบายจริงๆมีอารมณ์เป็นสุข อารมณ์ที่มันจะเป็นสุขก็คืออารมณ์สมาธิ สมาธิทำใจให้เป็นสุข คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจตั้งใจไว้อยู่ในขอบเขตของความดี นี่เป็นอันว่าวิธีการที่เราจะปฏิบัติ ให้จิตมีสมาธิให้มีอารมณ์ทรงตัว มีวิธีอยู่มากมายพระพุทธเจ้าทรงแจกไว้ทั้ง40อย่าง แต่เราพอใจอย่างไหนเราก็ทำอย่างนั้น เมื่อเวลาเราจะอ่านหนังสือก็ตั้งใจอ่านตั้งใจจำนี่มันก็เป็นสมาธิ ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งใจอ่านตั้งใจจำ ตั้งใจดูตั้งใจปฏิบัติในการงานให้เรียบร้อยมันก็เป็นสมาธิ จะพูดจะคุยกับใครก็ตามคุมอารมณ์ไม่โดยเฉพาะที่เราต้องการจะพูดในเรื่องราวอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นสมาธิ สมาธิคือความตั้งใจ ถ้าหากว่าท่านจะหันเข้ามาถามว่ามันจะลงกับความดีที่พระพุทธเจ้าต้องการไหม ก็ต้องตอบว่าลง เพราะว่าเราสามารถเราควบคุมกำลังใจให้อยู่ในขอบเขตที่เราต้องการได้ ผลที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาต้องการก็คือพระนิพพาน ตัวพระนิพพานนี้จะได้มาจากวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณจะมีการทรงตัวได้เพราะอาศัยสมาธิถ้าเราไม่มีสมาธิวิปัสสนามันก็มีไม่ได้ ในอันดับแรกก็ต้องฝึกกำลังใจสมาธิให้ได้ทั้งสองฝ่าย คืออารมณ์หยุดอยู่กับสภาวะคือภาพอย่างใดอย่างหนึ่งคืออารมณ์หรือว่าอารมณ์ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่เป็นอารมณ์สมาธิ ทรงจิตให้หยุดเป็นฌาน กับสมาธิแบบหนึ่งก็ได้แก่ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงตามความเป็นจริงทุกอย่าง ของสภาวะในโลก หรือว่าตามสภาวะของธรรมก็ตาม เมื่อจิตเราทรงอยู่ในอารมณ์นั้นตัวนี้ก็เป็นอารมณ์สมาธิทำจิตให้เป็นสุขตัวนี้สุขมาก สุขดีกว่าอารมณ์ทรงตัวปกติเช่นใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนา แต่การที่จะควบคุมลมหายใจเข้าออกและภาวนานี่ทิ้งไม่ได้แน่ แต่ใช้อะไรอย่างอื่นก็ตามทิ้งไม่ได้ นี่ถ้าเราจะรู้ว่าทำไมเราจึงจะทรงสมาธิได้ เขาบอกว่าได้ฌานสมาบัตินี่สายสุขวิปัสสโกไม่ต้องไปพูดเรื่องนั้น สายสุขวิปัสสโกต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์ดี เราก็มาพิจารณาว่าอารมณ์ที่เราต้องการเช่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกคำภาวนาว่าพุทโธหรือการชักรูปคำ หรือการพิจารณาอะไรก็ตาม มันก้องอยู่ในจิตของเราทุกขณะจิตหรือเปล่า ถ้ามันก้องอยู่ในจิตของเราทุกขณะจิตโดยเป็นอัตโนมัติว่างจากงานว่างจากการปรึกษาหารือว่างจากการพูดคุย จิตจับอารมณ์อย่างนั้นทันทีอย่างนี้ชื่อว่าจิตเป็นฌาน ตรงกับความประสงค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านพโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับการแนะนำกันเพื่อการทรงตัวของอารมณ์ เพื่อแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านก็ขอแนะนำกันเพียงเท่านี้ เพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วเขาไม่ได้ใช้กันหมดตามนี้ อาศัยความฉลาดเท่านั้นที่เราสามารถ จะสามารถทรงอารมณ์สมาธิได้หรือไม่เช่นนั้น ก็ต้องอาศัยอิทธิบาทสี่คือฉันทะความพอใจวิริยะ มีความเพียรไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคจิตตะตั้งใจไว้วิมังสาใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเสียก่อนจึงทำและเวลานี้ก็เห็นว่าเป็นการสมควรแก่เวลา ขอบรรดาท่านทั้งหลายจึงพยายามรักษาอารมณ์ใจของท่าน ในอิริยาบถสี่คือจะนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอัธยาศัย จนกว่าจะถึงความพอใจของท่านเพราะว่าการแนะนำแบบนี้ไม่จำกัดเวลาปฏิบัติ ทั้งนี้ก็เพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัททำตามความประสงค์แต่ถ้าว่าอย่าลืมนะ อย่าใช้กำลังให้มันเครียดเกินไปจนกว่าที่เรียกว่าเป็นอัตตกิลมถานุโยค เส้นประสาทจะเสียจะเกิดมีโรคบ้าเกิดขึ้น แล้วจะมาหาว่าครูบาอาจารย์ไม่แนะนำสั่งสอน ถ้าต่อจากนี้ไปก็ขอทุกท่านปฏิบัติ ได้ตามอัธยาศัยจนกว่าจะพอแก่กำลังใจที่ท่านต้องการ